ส้มตำไม่จำเจเป็นยังไงครับพี่ต่อ
ก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าเชื่อว่าถามไปเนี่ยทุกคนน่าจะเคยได้ยินแล้วก็เคยได้สัมผัสส้มตำพี่วัดเคยกินส้มตำใช่ไหมครับ
เคยครับเคย
เพิ่งกินมาเมื่อวานเลยค่ะ
เพิ่งกินเมื่อวานด้วยโอ้โหเห็นไหม
<laughs>
บอกว่าส้มตำเนี่ยมันเป็นอะไรที่เรียกว่าอยู่ในชีวิตประจำวันเราค่อนข้างแบบโอ้โหใกล้ชิดมากๆครับแต่วันนี้ที่บอกว่าไม่จำเจเพราะว่ามันจะมีส้มตำอยู่ประเภทหนึ่งที่เรียกว่าบางทีพ่อแม่บางคนเนี่ยเคยได้กินนะแต่นานมากจนแบบจำแทบไม่ได้แล้วว่ามันเคยมีอยู่ร้านอาหารก็ไม่ค่อยได้เอาออกมาเสิร์ฟเพราะว่ามันมีกระบวนการขั้นตอนที่ค่อนข้างยุ่งยากแล้วก็ไม่ได้ถูกเขาเรียกว่าไม่ได้ติดลิ้นคนไทยมากนะครับมันเป็นส้มตำที่มันเป็นมาเป็นสำรับครับมันชื่อว่าข้าวมันส้มตำ
ครับ ครับ ข้าวมันส้มตำคุณพ่อคุณแม่เคยได้ยินไหมฮะ
อ่า ใช่ข้าวมัน
อ๋อ
อ่า
น้องๆเคยได้ยินไหมข้าวมันส้มตำไหนใครเคยได้ยินไหม
แต่ถ้าเกิดน้องๆนี่น่าจะยากอยู่เนาะ
น่าจะ เออพี่ก็ไม่เคยได้ยิน
นานๆทีครับคือถ้าเกิดบอกว่า
เหมือนกันเลยเราเหมือนกัน
ต้องบอกว่ายังแสดงว่ายังเด็กอยู่ถูกนะครับ
ไม่ค่อย <laughs> อย่างไร
คือจะบอกว่าตัวของส้มตำตัวเนี้ย
สวัสดีครับ
ครับนี่มีคนมาขอตำแล้วเตรียมคนขอตำแล้วใช่ไหม
เตรียมแล้วไงเตรียมชิมแล้ว
คือส้มตำของเราเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นส้มตำของภาคกลางแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีส้มตำอยู่2แบบก็คือส้มตำภาคกลางกับส้มตำภาคอีสาน
อ่า
แต่วันเนี้ยมันเป็นส้มตำภาคกลางที่ส่วนใหญ่มันจะมาเป็นสำรับ ปกติคนจะนึกถึงข้าวมันส้มตำจะเป็นข้าวมันส้มตำไก่ย่างข้าวมันส้มตำธรรมดาทั่วไปอย่างนี้แต่ถ้าเกิดแบบ original เลยนะจากตำรับของ
ครับ
พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าเยาวภาพงษ์สนิทอันนี้เป็นตำรับเยาวภาเลยมันจะคือเป็นข้าวมันส้มตำที่จะมาเป็นสำรับคู่กับตัวของแกงเผ็ดไก่
ครับ
แกงเผ็ด
แกงเผ็ดไก่
อ่า
ข้าวมันส้มตำบวกแกงเผ็ดไก่
กินส้มตำกับแกงเผ็ด
ใช่แล้วก็มีเนื้อฝอย
เนื้อฝอย
มีเนื้อฝอยด้วย
แล้วก็มีตัวของเป็นน้ำพริกมะขาม
ครับ
น้ำพริก
มันจะมาเป็นเซตอย่างนี้ครับซึ่ง
พริกมะขามอ่ะ
มันจะดูแบบแปลกกว่าบ้านเราที่เราอ่ะส้มตำมาถึงปุ๊บส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวอันนั้นเป็นแบบอีสานแต่วันนี้ที่จะทำวันนี้ก็จะเลยกลายเป็นว่าเอามา mix รวมกันเพราะว่าเราเป็น Foodventure ดังนั้นเราก็จะวนเอาทุกอย่างครับทำข้าวมันส้มตำด้วยมีไก่ย่างด้วย
ครับผม อืม
แต่ส้มตำของเราจะ mix มาเป็นในรูปแบบของเหมือนส้มตำไทยเดี๋ยวน้องๆจะได้รับประทานได้เพราะว่าไม่ใส่พริกให้ครับแต่ถ้าเกิดสูตร original คือจะมีพริกนิดนึงนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับส้มตำของวันนี้ของเรานะครับ
อืม โอเค ครับ ครับผม
เอาละค่ะดังนั้นเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเนาะ
โอเค โอเคนะครับคือส้มตำเนี่ยเอาจริงๆแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตำรับไหนก็ตาม แกนหลักของเขาเลยก็คือตัวของมะละกอครับเราก็จะเอามะละกอพวกเป็นมะละกอดิบเอามาสับหรือไม่ก็ขูดฝอยนะครับถ้า มีทั่วไปชาวบ้านทั่วไปเขาบอกว่าสับอร่อยกว่า
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นร้านอาหารบอกขูดฝอยเร็วกว่า มันก็แล้วแต่คนชอบ
ครับ
ถ้าเกิดขูดฝอยมันจะได้เส้นใหญ่ๆบางทีเนี่ยบางคนจะบอกว่ามันไม่ค่อยเข้าเนื้อเส้นมันใหญ่เกินไป
ครับ ครับ ครับ
แต่พอถ้าเกิดเราใช้วิธีการสับแล้วค่อยๆฝานออกมา มันจะได้เส้นเล็กกว่า แล้วเวลาคลุกเนี่ยน้ำมันจะเข้าเนื้อมากกว่า มันจะรู้สึกว่ามัน รสชาติดีกว่า
ครับ
หรือบางคนเอาแบบนี้ก็ได้ครับ ก็คือขูดฝอยครึ่งหนึ่งเป็นสับครึ่งหนึ่งมันจะทำให้มีความแบบกรึบกรึบกรอบกรอบเอาไปแช่ในตัวน้ำแข็งแล้วก็เอาขึ้นมานะ
อืม ครับ
เวลาเอามาคลุกมาตำมันก็จะกรอบกว่าประมาณนั้นนะครับ ตัวของส้มตำ อันนี้ก็จะใช้มะละกอเป็นหลักนะครับ ถัดมาถ้าสูตร โบราณเลยก็คือมีมะละกอเป็นเบสหลัก แล้วก็จะมีตัวของ กระเทียมนะครับ
ครับ
เราก็ใช้เป็นกระเทียมไทย
ขาดไม่ได้
นะครับเป็นกระเทียมไทยเม็ดเล็กนะครับขาดไม่ได้มันจะเพิ่มความกลิ่นรสให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีถั่วลิสง
ครับ
นะครับ แล้วก็มีกุ้งแห้ง
อืม
เนี่ยถ้าเกิดแบบตามตำรับเดิม แค่นี้
อ๋อครับผม
ตาม ดังนั้นคือมันก็การใส่เพิ่มมาตอนหลังเพื่อให้รสชาติมันมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ แต่วันนี้เรามีครับเราก็เลยจะมีมะเขือเทศมีถั่วฝักยาวครับ ออกมาสไตล์วันนี้ก็จะเป็นแนวส้มตำไทย
ครับผม
แบบแนวส้มตำไทยนะครับ ส่วนที่สำคัญนะครับ แต่ละร้านพี่วัดเคยไปกินแล้วแบบประสบพบปัญหาแบบว่าเฮ้ยวันนี้อร่อย
ครับ
พอพรุ่งนี้ไปร้านเดิม เวลาเดิมไม่อร่อย
อืม
เคยอยู่นะ
มันจะมีแบบว่า
มันก็
รสชาติไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
มารสไม่ซ้ำใช่ใช่ถูก
แต่เดาสูตร
อะไรประมาณนั้น
ต้อง
เพราะว่าต้องบอกแบบนี้ครับ เพราะว่าเวลาตำส้มตำอ่ะ เขาจะใช้ความเขาเรียกว่าความชำนาญความเคยชินเขาก็ตัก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 ใส่ตักใส่ ชิมแล้วก็เสิร์ฟลูกค้า มันจะมีความเหวี่ยงของรสชาติ เพราะว่าหนึ่งมันต้องใส่น้ำมะขามเปียก
อืม
มะนาวน้ำปลา
ครับ
น้ำตาลปี๊บ ตักมากตักน้อยติดช้อนมากติดช้อนน้อย
ครับ
มันแยกยากมันวัดยาก ดังนั้นวันนี้ผมก็เลยจะใช้วิธีการก็คืออันนี้เทคนิคสามารถเอาไปกลับไปทำได้นะ ใช้เป็นน้ำปรุงส้มตำครับ
อื
น้ำปรุง
ม
น้ำปรุงส้มตำนี่มันจะเป็นน้ำปรุงนะครับ
ส้มตำ
มันประกอบด้วยอะไรมันทำมายังไง
ในตัวนี้มันจะมีส่วนประกอบก็คือตัวที่ผมบอกไปเมื่อกี้เลยก็คือมีน้ำมะขามเปียก
ครับ ครับ
น้ำตาลน้ำปลา3ตัวนี้เลยครับ
อ่าโอเค
เอาทั้งหมดเนี่ยเอามา ต้มเคี่ยวให้เข้ากันนะครับ
เคี่ยว
มันจะมีความข้นเพิ่มขึ้นเคี่ยวจนมันเริ่มข้นในระดับที่พอเราตักเข้าไปปุ๊บมันจะติดช้อนขึ้นมาแบบนี้
ต้มกับเคี่ยวนี่มันไม่เหมือนกันเหรอครับพี่ต่อ
ต้องบอกว่าไม่เหมือนครับ ถ้าเกิดต้มมันคือเอาแบบเดือดๆนะเรียกว่าต้ม
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวเดือดแล้วก็ยกขึ้นได้เลยอย่างนี้ใช่ไหมโอเค
ใช่ยกขึ้นได้เลย แต่ถ้าเกิดเป็นเคี่ยวเนี่ยมันจะต้องใช้ไฟอ่อนแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆทำให้มันค่อยๆงวด
ครับ นานกว่าต้มใช่ไหมครับอ๋อโอเคครับ
นานกว่าใช่นานกว่าใช่ พอทำแบบนี้เสร็จปุ๊บคราวนี้เราก็จะรู้แล้วว่า เวลาเราจะทำสมมติผมไม่อยู่ป่วยพี่วัดมาตำแทนผมหน่อย
ครับ อ่า
น้ำใส่อันเนี้ย 1ช้อนพอนะโอ้โหเต็มจุกๆโอ้โห
ผมก็เทเหมือนพี่เลยอ๋ออ๋อ
คลุกลงไปเลย
จี๊ดจ๊าดมากนะครับ
<laughs> ทำเลี้ยงทั้งหมู่บ้านเลยครับ
เลี้ยงกันเลยทีเดียวนะ อันนี้เข้มข้นมากนะเราอาจจะใช้1ช้อนครับตักใส่ลงไปจากนั้นก็ตำเหมือนปกติแล้วค่อยปรุงเผื่อบางคนบอกว่าขอเปรี้ยวหวานนะขอเปรี้ยวเผ็ดนะ
ครับ ครับ
ก็ใส่แค่น้ำมะนาวมันก็จะตัดจบทุกอย่างดังนั้นตัวนี้จะเป็นตัวช่วยได้ดีมากทำให้เวลาตำหลายๆอันเนี่ยมันได้
โอเค ครับผม
ในเขาเรียกว่ารสชาติที่ใกล้เคียงกันนะครับ โอเค น้ำส้มตำพร้อม
โอเคไปกันต่อได้เลยค่ะ
จากนั้น ที่เหลือเป็นองค์ประกอบนะครับก็จะมีหมูฝอยวันนี้ผมใช้หมูฝอยปกติมันจะใช้เนื้อฝอยแต่วันนี้ได้เป็นหมูฝอยมาแล้วก็ใช้หมูฝอยนะครับใส่ลงไปในส้มตำตัวของข้าวมันส้มตำด้วยแล้วก็มีข้าวมันอันนี้ผมเตรียมไว้แล้วแบ่งไว้หน่อยนึงนะครับ
ครับ
แล้วก็มีไก่ย่าง
อืม
ถือว่าเป็นครบเซตเนาะ
ขาดไม่ได้
ไก่ย่างเรียกว่าเป็นให้มันครบเราไม่มีสำรับประเภทแบบแกงไก่ไม่ได้มีแบบพวกน้ำพริกอะไรอย่างนี้ก็จะใช้พวกนี้แทนนะครับ
ครับ ครับ โอเค
มา พร้อมไหมครับต้องบอกเลย
เริ่มกันเลยฮะพร้อมครับ
ของเทสเป็นของเด็กแต่ครกเนี้ยเป็นของพี่วัดเอาเผ็ดแค่ไหนครับ
อ่า อ๋อพี่กินเหมือนเด็กได้ครับครับ
เอาได้โอเคแต่เดี๋ยวจะใส่พริกสัก1เม็ดเดี๋ยวเราไปสังเกตตรงที่เราแจกให้สีมันจะอ่อนกรอบไปนิดนึง
ต้องบอกว่าพริกเม็ดนี้เผ็ดไหมครับถ้าเผ็ดเอาครึ่งเดียวได้ไหมครับ
ต้องลองชิมครับ
เพราะว่า
ได้นี่อ้าว
เม็ดนึงก็ได้เม็ด
พิธีกร
เรา
นึงใส่กินได้
ขอครึ่งเม็ดนะคะ
เขาเรียกว่าต้องตามลูกค้าไงลูกค้าบอกว่าขอครึ่งเม็ดได้จัดเลยครับ
มันเผ็ดไหมล่ะถ้าไม่เผ็ดมากก็ได้ครับ
อันนี้เดาว่าน่าจะเผ็ดใส่1 เม็ดนะครับใส่1เม็ด
โอเค
จากนั้นเราก็จะใส่กระเทียมครับ กระเทียมไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่าบางทีมันจะฉุนเราก็ตำพริกกับกระเทียมก่อน
อืม
ถ้าเป็นของ ส้มตำที่ผมบอกว่าเป็นของภาคกลางที่ตำรับเยาวภาเขาจะตำพริกกับกระเทียมแบบนี้เสร็จปุ๊บเอามะละกอลงไปคลุกจบเลยนะครับแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำส้มตำแค่นั้นเลยครับไม่ได้มีส่วนผสมอื่นๆเราก็จะตำ ให้เรียบร้อยก่อนครับ จากนั้น
ให้แหลกแค่ไหนคะ
เอาจริงตัวนี้ให้กระเทียมแหลกได้ยิ่งดีครับ
โอเค
แล้วก็พริกก็ให้แหลกไปนิดนึงนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่ ตัวของ ถั่วฝักยาว ทำแบบร้านเลยครับฉีกมันลงไปครับ ที่ต้องใส่ถั่วฝักยาวก่อนเพราะว่า
มีกระเทียม ยาวครับ
ที่ต้องใส่ถั่วฝักยาวลงไปตำก่อนเพราะว่าเพื่อให้เราบุตัวถั่วฝักยาวให้แตกถ้าเราไม่บุปุ๊บ น้ำมันจะไม่เข้ากินปุ๊บเหม็นเขียวเด็กๆไม่ชอบผู้ใหญ่ก็ไม่ชอบบางคนนะครับเราก็จะตำบุกให้แตก
ครับ ครับ
พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเริ่มใส่ตัวของ น้ำปรุงครับ เมื่อกี้ผมลองใส่ไปประมาณ2ช้อนนี้ทำได้ประมาณ แทบทั้งหมู่บ้านเลยครับ ใส่ลงไปก่อนครับเดี๋ยวค่อยปรุงเพิ่มได้ใช่ จากนั้น เราก็จะ เหมือนคนให้เข้ากันครับส้มตำจริงๆแล้วอ่ะเทคนิคหลักๆเลยเขาไม่ได้เป็นการตำนะครับเขาเรียกว่าเป็นการคลุกมากกว่าเพราะถ้าเกิดเราตำลงไปตัวของมะละกอเนี่ยที่เราจะใส่ลงไปในขั้นตอนต่อไปมันจะช้ำ แล้วมันจะดูเละ มันจะคั้นเอาน้ำออกมาเยอะนะครับเราใช้วิธีการก็คือนี่ครับ ตำเหมือนคลุก
อ๋อเราจะเห็นตามร้านส้มตำนะครับเด็กๆปกติเนี่ย
แค่กดคลุก ใช่ตามร้านข้าวแบบนี้ใช่ไหม เนี่ย
แม่ค้าพ่อค้าเขาก็จะตำตำโขกโขกกับไอ้พวกเครื่องพวกนี้เนาะ
ใช่
เครื่องปรุงพวกนี้ใช่ไหมมากกว่าพอตำจนได้แล้วอะไรปรุงรสได้แล้วก็ถึงจะใส่
เครื่องปรุงพวกนี้มากกว่า ใช่ครับใส่มะละกอทีหลัง
มะละกอไปทีหลังแล้วก็ทำการคลุกแบบนี้แบบที่เชฟพี่ต่อทำอยู่ตอนนี้อ่า
คลุกแบบนี้ครับ ใช่ครับคลุกเพื่อให้มันเข้ากับมะละกอก่อน ข้อดีอีกอย่างหนึ่งเวลาเราเคี่ยวน้ำส้มตำจะสังเกตว่าเวลาพอเราทำเสร็จปุ๊บมันจะไม่ค่อยมีน้ำเจิ่งออกมาเยอะ
ครับ
ถ้ามันมีน้ำเจิ่งมาเยอะมันจะทำให้จืดครับส้มตำกินแล้วมันจะจืดดังนั้นเวลาคลุกแบบนี้มันจะเข้มข้นกว่า
ครับ
จากนั้นเราก็จะใส่ตัวของ มะเขือเทศ
มะเขือเทศนะคะ
ปกติอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
มีการปัดปาดขอบครกนะครับ
<laughs>
เรามีเขียงแล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปครับ
บอกว่า พ่อค้าส้มตำที่ดีคือต้องรับมีดบนปากครก
รับมีดปากครก
ได้
ใครรับมีดบนปากครกไม่ได้คือแสดงว่าไม่เก่ง
<laughs> ขายไม่ได้นะแสดงว่าขายไม่ได้เอาไปเถอะ
อย่าง จบในตัว
ใช่ เราก็จะคลุกอีกทีนะครับ
ขายเงิน
พอเราใส่มะเขือเทศปุ๊บคราวนี้มะเขือเทศมันจะเละง่ายเราก็เลยจะใช้วิธีการคลุกแล้วก็กด ตัวของครกตัวของสากจะเป็นการแค่กดยับไปเฉยๆที่เหลือสุดท้ายก็คือเป็นตัวของกุ้งแห้งครับ แล้วก็ถั่วลิสง แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก่อนที่จะเสิร์ฟนะครับเราก็จะลองชิมรสดูก่อน ทำทุกอย่างเหมือนแม่ค้าครับเดี๋ยวไม่อร่อยต้องมีถุงข้างๆด้วยนะครับเราก็จะชิมดูก่อนครับว่ารสชาติของเขาออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ว่าลองไหมครับ สักหน่อยไหม
ได้ครับ
ถือว่าให้เกียรติ ที่วัดกินได้เด็กก็กินได้ ยังขาดอะไรไหมครับ มีความแบบ อยากได้เปรี้ยว ดูความฟิล
อยากได้มะนาว
อยากได้มะนาวอีกนิดนึงใช่ไหม
ก็ถ้าถามผมไง
เป็นคนคอเดียวกัน เราก็จะใส่มะนาวลงไปครับ อันนี้เป็นน้ำมะนาวคั้นนะ เราก็จะใส่ลงไปนิดนึงครับ แล้วก็ แค่คลุกครับ พริกครึ่งเม็ดก็พริกไม่ค่อย
อยากจะบอกว่าพริกแค่ครึ่งเม็ดก็ออกรสเผ็ดแล้วนะ
ใช่ครับ แล้วเราก็เดี๋ยวจะเสิร์ฟครับคราวนี้ พกพาไปกินได้ครับเราก็จะจัดใส่กล่อง
อันนี้คือข้าวมันที่ว่าเหรอครับ
ใช่ครับข้าวมันตัวนี้คือข้าวมันหุงกะทินะครับไม่ได้เป็นหุงพวกมันไก่นะ
อ๋อ อืม เป็นข้าวกับน้ำกะทิ
ใช่ครับ
อืม
ตัวนี้วิธีการทำสามารถหุงเองได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้เรามีหม้อหุงข้าวไม่ต้องเป็นหุงข้าวเช็ดน้ำหุงข้าวไม่เช็ดน้ำแบบสมัยก่อนแล้ว
ครับ ครับ
เราก็แค่ผสมกะทิ แล้วก็ใส่น้ำตาลใส่เกลือ คนให้เข้ากันแล้วก็เอาใส่ในหม้อข้าวใส่ข้าวที่เราซาวเสร็จใช้ได้เลยนะครับ
ครับ อืม
แล้วเราก็จะใส่ตัวของ ส้มตำครับ
พี่เนยครับนี่ถ้าไม่มีวันนี้นี่ ไม่มีพี่ต่อมานี่ผมก็จะไม่รู้จักนะกับเมนูนี้ ไม่เคยกิน
พูดถึงข้าวมันก็ไก่ตลอดต่อด้วยไก่
<laughs>
ใช่แล้วก็
ตลอด
มันไก่อย่างเดียวเลยครับ
เป็นข้าว มันก็เป็นข้าวมันไก่ใช่ไหมแล้วก็ส้มตำก็เป็นส้มตำไก่ย่างส้มตำกับข้าวเหนียวอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
เราก็จะ ตักเข้ามา
น่ากินน่ากิน
ในกล่องเราตอนนี้ข้าวมันอยู่หนึ่งฝั่งนะคะส้มตำอยู่หนึ่งฝั่ง
แล้วเราก็
อืม
เอาไก่ครับอันนี้ไก่ย่างนะครับ
กินกับแบบนี้เหรอครับ
จริงๆแล้วถ้าเกิด
นี่ความรู้ใหม่มากเลยอันเนี่ย
อันนี้คือเรียกว่า mix มาแล้วครับ mix คือมันไม่ได้เป็น original ทั้งเป็นข้าวมันส้มตำแบบ
ครับ
original เลยแล้วก็ไม่ได้เป็นข้าวมันส้มตำไก่ย่างแบบ original เราแค่รู้สึกว่าของสองอย่างนี้จริงๆมันเข้ากันได้ตั้งแต่ตอนต้น
ครับ อืม
กลิ่นของพวกกระเทียมพริกไทยกลิ่นของพวกแบบซอสต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างจะ
ครับ
mix กันรวมกันอยู่ครับ
ครับผม
คราวนี้สิ่งที่จะแปลกจริงๆก็คือตัวนี้ครับตัวที่เป็นหมูฝอย นะครับ ใครที่รับประทานเนื้อได้ก็เป็นเนื้อฝอยได้นะครับก็จะทำให้รสชาติมันออกเค็มๆมันๆมากยิ่งขึ้นนะครับ
อืม
เราก็จะเอาหมูฝอยครับใส่ลงไปรับประทานคู่กับตัวของข้าวมันครับ คราวนี้ถามว่าทำไมมันถึงเข้ากันต้องอย่าลืมว่าในตัวของส้มตำตัวนี้เราใส่พริกลงไปด้วย
ครับ
มันจะมีความเผ็ดอยู่แล้วใช่ไหมมีความเผ็ดมีความซ่ามีความเปรี้ยวมีความหวานคราวนี้ข้าวมันก็จะออกแนวมันเค็มๆอ่อนๆไก่ย่างอันนี้เป็นสูตรที่หมักมันจะมีรสเค็มแล้วก็มีหมูหวานหรือเนื้อหวานนะตัดเค็มหวานมันจะทำให้รสชาติทั้งหมดเข้ากัน
ครับผม ครับผม อืม ครับ
ก็คือ
ปกติ
อ่า
ตัดกันไปกันมาอยู่ใน
ใช่ มันก็จะมีกันอยู่แบบนี้นะครับ
เมนูนี้ อ่า
ใช่
เดิมทีเขาบอกว่าในของโบราณที่เป็นสูตรดั้งเดิมเลยอะส้มตำรสจะอ่อนครับอ่ะนี่ก็เป็นข้าวมันส้มตำเรียกว่าเป็น สูตร mix แล้วกัน
หนึ่งชุดอ่า
ข้าวมันส้มตำไก่ย่างหมูฝอย
ครับผม
นะครับของเราวันนี้
พ่อเบิร์ตนะครับกับน้องอลิสนะครับมา อยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับ
มา จับเลยครับไหนลองตามให้ดูก่อนสิลองตามให้ดูก่อน มีแววนะเนี่ยวันนี้มีแววนะครับเราเริ่มใส่ด้วยกระเทียมใส่กระเทียมตำเลยค่ะ
มีแววมีแวว
กระเทียมไม่อยู่เฉยนะลูกอ่ะตำเลยตำเลย
ลุ้นนะลุ้นเนาะ
ใส่เพื่อให้ตำง่ายขึ้นนี่เราก็หย่อนนะตำเลยเห็นไหมตำง่ายขึ้นนะครับ โอเคตำกระเทียมให้แหลกนะครับ เราก็จะนะครับ ใส่ น้องลิใส่ถั่วฝักยาวนะครับ
ตำได้เลยไหมตำเลย
ตำเลย
อ่า ออกแรงอีกนิดนึงครับ
ฮึบ
เออโอ้โหเก่งมากเออนั่นแหละ
สองมือเลย
เอาเริ่มนัว
นี่
เออ
แล้ว
เอาละ
เริ่มเหมือนตำข้าวเนอะที่เราเห็นตอนนี้
อร่อยก็ตรงนี้แหละ <laughs> สักพักได้เป็นโมจินะครับ โอเค แตกแล้วเห็นไหมพอถั่วแตกแล้วเราก็ใส่ตัวน้ำปรุงส้มตำลงไป ว้าว ตำอีกนิดครับตำเบาๆนะคราวนี้เดี๋ยวมันกระเด็นนะครับ เราก็จะ ตำค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่มะละกอ
ครับ อ่า แล้วตอนนี้เราก็จะคลุกใช่ไหมคลุกคลุกคลุก
ใช่ครับ
ค่อยๆคลุก
ใช้อันนี้คลุกเลยเอาช้อนคลุกได้เลยค่ะ
คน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 
เคล้าให้เข้ากัน
สองอันไหม ช่วย แล้วเราก็จะใส่มะเขือเทศนะครับ ใส่มะเขือเทศลงไป คลุกเลยคลุกเลยค่ะใช่กดเยี่ยม
ใกล้และใกล้ความเป็นจริงแล้ว
ลองดูแล้ว
เอา
แล้วเราก็ หมูแห้งครับ อันนี้ เราตักขึ้นมาอย่างนี้
แม่ครัว
แล้วก็เทลงมา คลุกเลยค่ะสุดท้ายแล้วเรียบร้อยจะได้แล้วฮะตักขึ้นมาแล้ววางลงไปค่ะ เตรียมกล่องไว้ให้ ใส่นะครับ
ใกล้ความจริงแล้วนะคะ
แล้วก็ใส่หวานลงไปนะครับ ก็จะเค็มๆหวานๆเนาะหอมๆนะครับ เรียบร้อยเป็นข้าวมันส้มตำหมูฝอยของน้องอล
ขอเสี
ิ
เย
ยงปรบมือให้น้อง้อลิสหน่อย
ปรบมือให้กับน้องอลิสครับ
อ่า
นะครับโอเค
เห็นไหมใครๆก็โต๊ะใครๆก็ตำส้มตำได้
ใครๆก็ทำได้
ใครๆก็ตำส้มตำได้
ง่ายง่ายนิดเดียวเองนะครับ ละครับและนี่ก็คือสูตรส้มตำไม่จำเจใช่ไหมครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าปกติเราจะรู้จักแล้วก็เคยดูเคยทานกันแต่ส้มตำแบบอีสานข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างแบบอีสานนะครับซึ่งปกติเราก็กินแต่แบบนั้นแหละพี่เองก็เคยกินแต่แบบนั้นเนาะ
ข้าวเหนียวส้มตำใช่
วันนี้ก็เพิ่งจะรู้จักแล้วก็รู้จักไปพร้อมๆกับน้องๆทุกคนเลยกับเมนูส้มตำใหม่ๆในชีวิตเราเนอะนั่นก็คือข้าวมันส้มตำ
ใช่
หมูฝอยแล้วก็ไก่ย่างกินด้วยกันมันเป็นยังไงเนาะ
จริงๆจะบอกจริงๆถ้าเกิดจะบอกว่าเอาพวก
อ๋อ
องค์ประกอบอื่นๆอย่างเช่นตัวของข้าวมันอย่างเงี้ยไปกินกับของอย่างอื่นก็ได้นะอย่างเช่นพวกยำต่างๆเพราะว่าตัวมันเป็นมันเค็มนะครับสามารถกินกับของรสเปรี้ยวได้นะครับจะไม่เป็นส้มตำก็ได้ครับอาจจะเป็นพวกยำต่างๆที่เราชอบกิน
ครับ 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 ครับ
หรือจะเอาไปรับประทานคู่กับพวกของปิ้งย่างอย่างเช่นไก่ย่างหมูย่าง
ครับ ครับ
ราดแกงสักหน่อยแกงกะทิอย่างเงี้ยจะเข้ากันดีครับ
ครับ ครับผมเอ๊ะพี่ต่อผมถามนิดนึงเผื่อว่าคุณพ่อคุณแม่กลับไปทำกับน้องๆนะครับไอ้ข้าวมันเนี่ยมันทำยังไงนะครับหุงข้าวแล้วก็
อ่ะ ได้ครับ อ่า
ใส่น้ำกะทิเลยแทนน้ำเปล่าที่เราหุงเลยอย่างเงี้ยเหรอครับ
โอเค ใช่ครับตัวของข้าวมันนะครับเราก็จะทำการซาวข้าวก่อนนะครับจนแบบข้าวมันสะอาดเรียบร้อยแล้ว
อ่าฮะ เออ ครับ ครับผม
เราก็ไปแยก อ่างไว้อ่างหนึ่งใส่น้ำกะทิครับก็จะเป็นใช้หัว
อ๋อ
หัวครึ่งหนึ่ง
ครับ
หางครึ่งหนึ่งหัวกะทิครึ่งหนึ่งหางกะทิครึ่งหนึ่ง
ครับผม
เพราะว่าถ้าเราใช้หัวหมดเลยเนี่ยมันมีสิทธิ์เสี่ยงที่ข้าวมันจะเหมือนรัดตัวเร็วแล้วทำให้มันไม่ดูดซึมทำให้ข้าวเนี่ยมันสุกบ้างไม่สุกบ้าง
ครับ ครับผม ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดเราผสมหัวหางมันก็จะมีความเขาเรียกว่าความข้นที่มันพอดี
กำลังดี
กำลังดีจากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลทรายครับ
ครับ
ค่ะ
น้ำตาลทรายน้ำเชื่อมก็ได้น้ำตาลทรายนะครับแล้วก็เกลือสักเล็กน้อย
อืม
อ่า
คนเสร็จลองชิมดูครับให้มันออกรสหวาน ไปปลายเค็มมันจะเป็นมันหวานเค็มนิดๆพอเราได้รสชาติแล้วปุ๊บรสชาตินี้มันจะติดลงไปอยู่ในข้าวครับเราก็แค่เอาไปเทใส่ในข้าว
ครับ ครับ
คนให้มันแทรกซึมเข้าไปในข้าว
ครับ
เพิ่มความหอมเอาตัวของใบเตยหัก
ครับผม
ขยี้ขยี้แล้วก็ใส่ลงไปปิดฝาหุงข้าวตามปกติเลย ถ้าเกิดเป็นหม้อทั่วไปก็คือสามารถหุงด้วยโหมดที่เป็นหุงข้าวแบบ
อ๋อ
plain rice ธรรมดาได้เลยครับไม่ต้องแบบไปนั่งแบบ
ว่า
ข้าวพิเศษข้าว mix ข้าวอะไรใช้ข้าวหุงปกติ
นี่เราใช้กะทิแทนน้ำเลยใช่ไหมครับโอเค
ใช่ใช้แทนน้ำไปเลยครับแต่ต้องเน้นย้ำว่า
สัดส่วนมันยังไงนะฮะ
ถ้าเกิดเป็นข้าว200 200 กรัมข้าว 200 กรัมเนี่ยใช้ตัวกะทิอยู่ที่350
ครับ
กรัมโดยประมาณ
อ่า
ใช่แล้วก็น้ำตาล1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลประมาณ1ประมาณสัก10 กรัมอะไรเงี้ยประมาณช้อนโต๊ะกว่าๆแล้วก็ปรุงเกลือนิดหน่อยประมาณปลายมือหยิบ
ครับ
ต้องบอกอะไรนะแบบปลายนิ้วหยิบ
อืมโอเค พี่เนย
ตามกาลเกต
เรียกได้ว่าถ้าสมมุติว่าเผลอใส่กะทิเยอะไปเราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นเมนูเป็นข้าวเหนียวทุเรียน <laughs> ข้าวมันทุเรียนไปแล้วกันเนาะ
ปรับตามหน้างานเอานะ
ตามหน้างาน
<laughs> เพราะฉะนั้น
คะ
ก็จะดูแฉะๆหน่อย
ใส่ให้ดีนะใส่ให้ดีอย่าให้น้ำท่วมเยอะ
ต้อง อันนี้ต้องระวังนะเพราะว่าตัวของข้าวต้องบอกแบบนี้ครับบางครั้งอะหุงหม้อแรกเรา
ครับ
จะได้ข้าวที่แบบมันไม่ตรงตามที่เราต้องการเพราะว่าผมใช้ข้าวยี่ห้อหนึ่งพี่วัดใช้ข้าวยี่ห้อหนึ่งพี่เนยใช้ข้าวอีกยี่ห้อหนึ่งเอามารวมกันเสร็จปุ๊บพอทำใช้น้ำเท่ากันใช้กะทิเท่ากันใช้เกลือเท่ากัน
ใช่ ครับผม ครับ
ของพี่วัดแข็งของผมแฉะของพี่เนยพอดี
ครับผม
ด้วยข้าวที่มันมาจากต่างที่กันอันเนี้ยหม้อแรกยังไงก็ต้องบอกว่าอาจจะมีการเขาเรียกว่าภาษาเด็กๆก็คือบ้งบ้างมันก็มีบ้งแน่ๆมันจะมีแบบว่าแข็งบ้างแฉะบ้างเราก็ค่อยไปปรับลดตัวของกะทิลงเท่านั้นเองครับ
ครับ ครับ ครับผม
หรือว่าข้าวใหม่ข้าวเก่าก็เกี่ยวเหมือนกันเนาะความแฉะของข้าว
ใช่ครับ ใช่ความใหม่ความแฉะของข้าวเรื่องของข้าวหอมมะลิข้าวเสาไห้ก็มีผลหมดเลยดังนั้นพวกนี้มันอาจจะ เหมือนกับใช้เขาเรียกว่าความเคยชินความคุ้นชินในการหุงข้าวของตัวเองเนี้ยแม่ๆที่หุงข้าวอยู่จะกะได้ถูกเป๊ะๆเลยว่าข้าวตอนนี้น้ำต้องประมาณเท่านี้
ครับ โอเคครับ
ใช่ครับ
เอาละครับและนี่ก็คือสูตร ของส้มตำเนาะส้มตำข้าวมันส้มตำนะครับจากเชฟพี่ต่อครับผมต้องขอขอบคุณพี่ต่อนะครับคุณนิรวิทย์โพปัญญาศักดิ์ครับหรือว่าเชฟพี่ต่อครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่ต่อนะครั
มันส้มตำ คร บัครับ
บ